แอบไหนวะเนี่ย
อยู่อยู่
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มตรงน้ำตรงน้ำนึกว่า
ไงไงอ๋ออยู่ในพุ่ม
แก่เสียงแก่มาเลยอ่ะ
เยอะเยอะ
นึกว่า mermaid
สัตว์ลาบ
มันมามาระวังด้วยมันมามันมาไม่ชนนะโดดลงน้ำ save ตัวเอง
เทาวะไอ้เหี้ยไอ้แดง
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
พี่ดูพี่ดูเทาเขาไม่ถอด
รอรอรอ
เขาไม่ถอด
มึงอยู่แล้วมัน
วิ่งสไลด์ลงไปเลยนะ
จะเอาเหรอจะเอาเหรอมาดีมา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 
แม็กเราไหม
พี่ชายครับถอดแฟชั่นด้วยครับถอดแฟชั่นด้วยครับ
โทษครับ
เฮ้ยมึงมันหมัดหมัด
ดูเพื่อนหน่อยจะไม่ได้กันให้เพื่อนด้วย
พุทเข้าพี่เข้า
ออกออกออกระวังไม้ลงหูเพื่อน
หนึ่งตรงสะพาน ตรงสะพานสองโตสองโต สวย
โอเค
ชุบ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 ลำเพื่อนลำเพื่อนลำเพื่อนชุบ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 
เกี่ยวเขาตีกระส้มอยู่พี่เขาตีกระส้มอยู่
หายไปจาก
เข้าวอกันหน่อยเข้าวอกันหน่อย
อย่าปล่อยให้เขารีดิอย่าปล่อยให้เขารีดิ เขาเหลือไม่เยอะปะ
ไม่ได้พี่มันเนินมันเนินมันเนิน
อ๋อโอเค
มีอยู่หนูให้เอลิสไปมั่งนะ
เหลือตัวเดียวนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ห้า
เก็บให้มันชื่อเราขึ้นหน่อย
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด เกาะกูเหลือตัวเดียวอ่ะ
ไม่ต้องไปทิ้งแล้วพี่ไม่ต้องไปทิ้งแล้วขึ้นมารอไฟเลยพี่
เก็บตรงนั้นมันตุนโผล่
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยพี่ระวังระวัง ระวังเนินนะระวังเนินนะ
นะพี่มาละพี่พี่ยกเลิกนะพี่ยกเลิกมาพี่ยกเลิกมา
เล่นดูนะเว้ยเราน้อยกว่าจับคู่กันไว้นะเว้ยอยู่เป็นกลุ่มกันไว้นะเว้ยมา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 
ระวัง
เฮ้ยเขาอุ้มเพื่อนเราไปทิ้ง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้ยยี่กูโดนสามหนึ่ง
นะพี่แม็ก
จบจัดเอาศพกูไปทิ้งน้ำเลยอะ
ไม่หนูไม่ได้เอาทิ้งน้ำนะแต่หนูอยู่ข้างน้ำเอลิกูอยู่ข้างน้ำ
ไม่ไม่ไม่พี่ พี่อยู่ในน้ำไอ้ใต้สะพานอะ ระวังวงนะวงมาแล้วนะ เขาเข้าสองเข้าสามตลอดเลย
ผมบอกพี่แล้วเขาจับสองหนึ่งให้เราจับคู่กันไว้ถ้าจับคู่กันไว้ผมบอกพี่แล้ว
อยู่พี่อยู่หน้าสะพาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ เมื่อกี้เราพลาดเลยพี่ที่เราจบเขาได้แต่เราไม่ยอมอุ้มศพเขาไปเว้ยแต่ถ้าเกิดอุ้มศพไปอะ
เอลิสเอลิสเอลิส อ๋อจบตายแล้วเหรอ
ที่ผมมองนะถ้าเราอุ้มศพไปคนเราไม่ก็จะน้อยกว่าจากไฟใหญ่ไปอีกอะ เบาสู้เขาเบาอย่าถอยเบาสู้เขา เบาสู้เบาเองไหว
เขา
แล้วกูไป
เอง
ชนะศพกันเหรอวะ
โดนไม้ไม้โดนกูโดนไม้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยกูเหี้ย
ผมเห็นพี่อยู่ภาพพี่นี่เว้ยพี่ล้มแล้วแต่ผมอุ้มไม่ได้
ไม่ใช่กูคือกูยังไม่เห็นกูโดนตีหัวเลยอะแล้วกูก็
ภาพไม่ตรงใช่ไหมไม่ตรงผมเห็นละ
ล่วงไปเลยอะ
ผมเห็นพี่วิ่งตัดหน้าผมแล้วล้มไปเลย
หนูถือผิดอะพี่หนูถือถังอะ
โอ้โหจะกรอกน้ำมันกันเลยไง เอากันตายเลยเนี่ย
จะจะบึ้มเลยอะกะบึ้มอะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่กูก็เสียดายจังหวะตรงมันไฟขอบปุ่งเลยนะ อยากให้วิ่งมาปิดอะ
นั่นแหละพี่ไม่เป็นไรหรอก
คือมันยังยังไม่พร้อมที่จะไฟกับเราด้วยแหละตอนนั้นอะ
ผมก็อยากจะขึ้นไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นเนินเราโดนคีมันเล่นลำบากนะพี่ น่าจะใจผิดด้วยแหละรอบหน้าเอาใหม่
ไม่เยอะกว่าเราเท่าไหร่
มันเยอะกว่าเราสองคน สองหรือเปล่าไม่รู้อะ
กูพลาดตรงไปล้มก่อนนี่แหละ
แต่พวกเอาศพกูไปทิ้งน้ำเลยเหี้ย
มันก็เล่นทิ้งน้ำเหมือนเดิมนี่ก็ยังเล่นน่าเกลียดเหมือนเดิมนี่
มันปล่อยสะพานใช่ไหมแล้วก็ล่วงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของหนูเขาก็ปล่อยสะพานนะพี่
ศพมันก็ตกน้ำไง
แต่ไม่ร่วง
อืมบางคนมันก็ตกไง
อ่าแล้วพวก ออกวงมาตายเหมือนกัน เหี้ยนอนตายที่เดียวกันเนี่ย
นั่นดิ
อ๋อมันได้วิ่งหาศพป่ะ แล้วลืมไปยังไม่จบ แล้วใครตายข้างบนเนี่ย ไอ้แม็กใช่ป่ะ
ผมนอนอยู่ใกล้ๆพี่เลยเนี่ย
อ่า
เกาะผมให้พี่ไปผมต้องไปกดสองเกาะสองจุดอะพี่ด้วยวะเกาะสองปุ่มอะ <laughs> อีกตัวหนึ่งหมดต้องไปกดอีกปุ่มหนึ่งอะ
กูใส่ได้ตัวเดียวไอ้เหี้ยที่มึงให้มาเมื่อกี้เหลือสองอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เก็บไว้เก็บไว้ อาทิตย์หน้าเราต้องมาเต็มด้วย
อืม
เราไม่มาขยักขยอแล้วนะ วันเสาร์ที่เราต้องเต็มแต่วันธรรมดาก็ทำปกติเลย
เอ้า
วันธรรมดาช่วงสี่ทุ่มสี่โมงก็ปล่อยไปเลย แล้วแต่ว่าใครจะมา
พี่แม่ครับทำงานอะไรดีพี่
อยากได้แบบไหนสบายหรืออะไรอะ
เอาแบบเอาแบบได้เงินเยอะๆอ่ะไม่เอาสบายอะเอาได้เงิน
ได้เงิน ได้เงินเยอะๆ เอ่อมีรถที่มีรถโลไหมอะ
ไม่มีพี่แต่มีเงินอยู่นิดนึง
ตกปลา มีเท่าไหร่นิดเนี่ยตกปลาน้ำลึก
ตกปลาเลย มีมาหมื่นหกหมื่นหก
แต่มันจะน่าเบื่อหน่อยนะ ตกปลาน้ำลึกก็ได้ตัวหลายๆร้อยอยู่
เออผมอยากเออ เออผมอยากไปอ่ะทำไงอ่ะ
เจอพี่เลยท่าเรือเดี๋ยวพี่ไปรับ
เออแป๊บนึงพี่มันต้องซื้ออะไรไหมอะแป๊บนึงผมรีก่อนแม่งแฟชั่นใครติดผมไม่รู้เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ซื้อเบ็ด ซื้อเบ็ดอันเดียว
และนี่พี่ถ้าเติม วี ไอ พี อ่ะ
โดยพีน้ำหนักมันจะได้แปดสิบโลของเราอะ
ก็ก็คือมันมันได้รอบมันเท่าไหร่พี่
รอบหนึ่งได้ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าๆถ้าราคาต่ำๆก็สามหมื่น
โอ้
ใครอะผู้หญิงของดูเนี่ย
มันมันมันถือว่าเยอะไหมพี่สี่หมื่นเนี่ย
เยอะ เท่าๆกับงานทั่วไปเลยแต่แค่ว่าเราไม่ต้องไปเดินแค่นั่งรอกดอย่างเดียว
อ๋อประมาณกี่ชั่วโมงพี่สองชั่วโมงปะ
ถ้ามึงกดมือไม่รู้ว่ะแต่มาคอตอนนี้ไม่เสถียรอยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงอะ แต่ถ้าเกิดกดมือแล้วถ้าเกิดไม่พลาดก็น่าจะชั่วโมงนิด
โอเคพี่ผมเติม วี ไอ พี ก่อน
เอ๊ะแต่ว่า สีส้มไฟเขาไม่แข็งนะไม่แข็งเลย
เออ
คนเยอะนะเยอะมากนะเยอะกว่าเขียวอีกนะเราไปเล่นไป
แต่กูงงเออไอ้เหี้ยเขียวแล้วแล้วก็ไปแพ้เขียวแล้วกูมาแพ้เขียวอีกรอบนึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ้าเทาไม่มาแล้วเทาไม่ยุ่งกับเรานะพี่ผมบอกเลยน่าจะนัวหลังเขาอยู่อะ ตอนเขาตีขัดส้มอะ รอบหน้าใหม่รอบหน้าเราจะโจรกว่านี้ไหม
เมื่อกี้ไม้เรามีสองคนปะ
ไม่รู้พี่
ใช่ใช่เกซีเกมกับบาว
อย่างนี้แล้วก็ผมตั้งตัวหนึ่ง เข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย เข้าวอกันด้วย
เข้าวอ
หายง่วงแล้วปะหายง่วงเลยใช่ไหม
พี่แม็กบอกคนอื่นเข้าวอแต่ตัวเองเข้าสามอ่ะ
ไปนอนแล้ว
เพิ่งเกิดไงเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด เมื่อกี้มันล้มอยู่นะแต่แค่ว่าเรา ปล่อยมันนี่ไปด้วยแหละปล่อยมันรีด้วยแหละ
กูไม่ได้ช่วยจับมันกูตายก่อนไง ไปบาวบาวบาวชุบกูไม่ไม่ฟื้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่พี่ตายก่อน
แล้วมีมีเอลิสเอลิสมาชุบซ้ำอีกทีหนึ่ง
อารันมึงเล่นแรงนะไอสัตว์ มึงทำประตูแล้วกูหลุดเลยเนี่ย
ทำไม
ท้าทายมันมืดหรอ ท้าทายมันมืดหรอ
เข้าเข้ามาแล้วพี่ไปไหนอ่ะ
ไปตกปลาน้ำลึกเลยครับ
ไม่ไม่มีรถแล้วพี่
มึงอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่นี่พี่ตกปลาตกปลาปกติอ่ะ
น้ำตื้นเหรอเออเดี๋ยวไปรับ
ใช่
อะไรไปรับน้องตกปลาน้ำตื้นดิ
เออ
แต่มันมันกดเติม วี ไอ พี ไง เอฟ ที เอ็น เอา
ว่าไงนะบ่าวขออีกที
สี่ทุ่มเล่น airdrop ไหมพี่
เล่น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 
เอาคืนละ
เปลี่ยนชุดไง
ต้องต้องต้องซื้อแพ็กเกจหรือ วี ไอ พี พี่
วี ไอ พี วี ไอ พี
ของหมดแล้วนะเมื่อกี้หนูก็เอาของส่วนตัวให้เอลิส
ได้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 เดี๋ยวตอนสี่ทุ่มเอาของแก๊งเหมือนเดิม น่าจะเหลืออยู่แหละ อาจารย์ไปรับน้องตรงนี้น่ะตกปลาน้ำตื้นอ่ะ ไม่อุ้มกันไม่ได้ที่นี่ใช่ไหม
เอ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มขับรถ
ขึ้นรถนะ
ใช่
พี่พี่คนนี้พี่คนนี้แสดงแสดงเดี๋ยวเขาเติมเดี๋ยวเขาเติมมาตกกันเอ้ยถ้าถ้าสมมติเติมกลางเรือนี่ได้ไหมพี่
สวัสดีครับคุณหมอ
ได้
ครับพี่สาวครับ
มาเข้าออโต้อะ
แล้วครับ เมื่อกี้เป็นไรไหม ครับผมครับต้องเอารถไหมครับพี่
ขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ครับ
โอ้แต่ของในตัวผมจะเต็มหมดพี่
ต้องไปตู้อ่ะเธอเก็บของเข้าตู้ก่อน
มันมีตู้ให้เหรอพี่
ห้าร้อยไง
อ๋อ
เปิดครั้งหนึงก็ห้าร้อยถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ตีตีเอ่อกุญแจตู้
บุบุษราคำนี่คืออะไรวะพี่
เอาไว้ทำอาวุธ
อ๋อ
นะเก็บไว้
เล่นอะไรเนี่ย แล้วคอมมันทำไมไม่เล่นอ่ะ มีคอมแต่เล่นโทรศัพท์ งั้นก็ปิดไฟคอมอ่ะ
อะไรมึงเอาน้องมาด้วยเด้อ